รัฐบาลไทยจะสนับสนุนระบบ เอ ไอ อย่างไรและป้องกันการใช้อย่างไรคะ
คือรัฐบาลจะต้องช่วยกันสร้างนโยบายที่ถูกต้องนะครับแล้วก็สนับสนุนโดยที่ไม่ได้ลงมาแข่งกับเอกชน เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เอกชนทำมาเนี่ยรัฐบาลมีหน้าที่ที่จะช่วยทำให้ policy นะครับแล้วก็การออกกฎหมายต่างๆเนี่ยเอื้อทำให้เอกชนสามารถที่จะทำงานได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็จะผลักดันประเทศไปพร้อมกัน
ถ้าเกิดมีการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้น ระยะห่างทางสังคมรวมไปถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวจะลดลงไหม
สิ่งที่เวลาเราออกแบบ เอ ไอ เนี่ยมันต้องคำนึงถึงสองเรื่องนะครับก็คือทั้ง High Tech และ High Touch ทำยังไงที่เราจะมีเทคโนโลยีที่ดีแต่เราก็ไม่ลืมที่จะดูแลคนที่ใกล้ตัว
เอ ไอ ของประเทศไทยมีอะไรบ้าง
โอ้จริงๆแล้วตอนนี้ต้องมองกลับกันว่าถ้าเกิดใครยังไม่ใช้ เอ ไอ เนี่ยน่าต้องรีบตกยุคเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เราทำอยู่แล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ฉลาดขึ้นเลยมันไม่ฉลาดขึ้นทุกวันเนี่ยอันนี้ต้องกลับไปดูแล้วนะครับว่าเราใช้ของผิดอันอยู่หรือเปล่า
ณ วันนี้พนักงานออฟฟิศควรเพิ่มเติมความรู้ด้านไหนเป็นพิเศษ
จริงผมว่าความรู้มีอยู่สองอย่างนะครับ hard skill กับ soft skill คนเราเนี่ยควรจะเพิ่มทั้งสองด้านถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเด็กๆก็ต้องเน้นเรื่องของ hard skill เยอะๆนะครับแล้วก็เก็บประสบการณ์โตขึ้นมาเนี่ยก็คงต้องเป็น leadership มากขึ้นก็เน้นเรื่อง soft skill
รัฐบาลจะมาควบคุมบริษัทที่ผลิต เอ ไอ ไหม กลัวคนไม่หวังดีจะพัฒนา เอ ไอ มารับใช้เขา เช่นก่อการร้าย
ในโลกผมว่ามันมีทั้งเรื่องของคนที่ดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องอยู่ในส่วนคนที่ดีนะครับมีท่านศาสตราจารย์สังเวียนนะครับเคยพูดไว้ว่าสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยแม้ทุกคนทำก็คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีใครทำมันคือสิ่งที่ถูกต้องครับ
การอยู่ร่วมกับ เอ ไอ ทักษะที่ เอ ไอ ยังไม่สามารถทำแทนมนุษย์ได้ มีอะไรบ้าง
ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอะไรที่ตามที่เป็น High Touch จะให้ เอ ไอ มาช่วยทำให้เรานวดเป็นหมอนวดได้ดีขึ้นก็จะยากหน่อยนะครับอะไรที่จะช่วยมาคิดงาน Creative คิดงานอะไรที่มันเป็นเรียกว่าต้องใช้ Touch เยอะ ๆ เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ยากอยู่ครับ
ประเทศไทยมีพื้นฐานการศึกษาต่างกัน โอกาสการศึกษาก็ค่อนข้างต่างกันจะสามารถศึกษาจากทางไหนได้บ้าง สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเงินไปเรียน
ผมเชื่อตอนนี้คอร์สฟรีออนไลน์มีเยอะเต็มไปหมดคำถามคือวันนี้คุณเริ่มเปิด Google แล้วก็เริ่ม search หรือยังว่าฟรี เอ ไอ course นะอยู่ตรงไหนนะถ้ายังไม่เริ่มก็เริ่มตอนนี้เลย
องค์กรควรเริ่มมองหา เอ ไอ เมื่อไหร่ และแชทบอทกับ เอ ไอ เหมือนหรือต่างกันอย่างไร
จริงๆแล้วต้องหา เอ ไอ ตลอดเวลาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะ เอ ไอ อะไรก็ตามที่ทำให้องค์กรมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายอันนั้นเป็นสิ่งที่องค์กรต้องทำทุกวันอยู่แล้วไม่ว่าใช้ เอ ไอ หรือไม่ เอ ไอ กับแชทบอทต่างกันยังไงก็จริงๆแล้ว เอ ไอ มันก็คือปัญญาประดิษฐ์คือมันคิดเองได้แชทบอทเนี่ยทำได้ทั้งแบบที่เป็น เอ ไอ และแบบที่เป็น manual ก็คือตั้งเป็นคำถามคำตอบไว้อัตโนมัติถามแบบนี้ตอบแบบนี้ก็นั้นก็ยังไม่ใช่ เอ ไอ ครับ
ถ้าวันหนึ่ง เอ ไอ สามารถทำงานแทนมนุษย์ได้ทุกอย่าง มนุษย์จะลำบากขึ้นหรือไม่
ลำบากแน่นอนนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคนคนนั้นไม่ได้มีการปรับตัวและเรียนรู้สม่ำเสมอนะเพราะฉะนั้นวันนี้หน้าที่ของเราคือเรียนรู้เพื่อที่จะเข้ามา control เอ ไอ ยังไงแล้วก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจมันครับ